สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป สมศักดิ์ไม่ติดหากอสมอายุ เจ็ดสิบ ปี อยากทำงานต่อ ไม่รับปากการขึ้นเงินเดือนหรือการให้เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับ เรื่องราวข่าวสารนี้นะต้องติดตามกัน เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีการแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่าง พระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านฉบับใหม่ที่เปิดรับฟังความเห็นถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ สมศักดิ์ไม่ติดหากอสมอายุ เจ็ดสิบ ปียังอยากทำงานต่อ แต่ไม่รับปากกรณีการปรับเงินเดือนดันเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้หรือไม่ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการปรับเกณฑ์อายุของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านว่า เรื่องนี้อยู่ในระหว่างการรับฟังความคิดเห็น และจะจบภายในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งวันนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณ สามแสน กว่าคน ซึ่งมีประเด็นคัดค้านว่าอสมที่อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปไม่ควรเกษียณ ซึ่งตนได้ไปดูในรายละเอียดแล้วก็ไม่ขัดข้องเพราะอสมได้ค่าตอบแทนไม่มาก นายสมศักดิ์ยังกล่าวต่อว่าตั้งแต่แรกรัฐบาลมีแนวคิดสองทางคืออสมมีวาระแค่บุคคลที่เข้ามาใหม่ ควรจะอายุมีวาระถึงแค่ เจ็ดสิบ ปีนะครับ แต่ไม่รับปากว่าจะสามารถขึ้นเงินเดือน หรือจะมีการผลักดันให้เป็นผู้ช่วยพยาบาลได้ทั้งหมดทุกคนหรือไม่ จึงไม่ควรเขียนคำร่างรอให้กฎหมายจบก่อน ให้คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้มาปรับแก้ภายหลัง จึงขอพูดให้สบายใจกันก่อนว่ายังไม่มีการกำหนดอายุการเกษียณของอสม ซึ่งร่างนี้เป็นร่างรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ ซึ่งสามารถจะปรับแก้ไขได้ หากวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เรื่องจบสิ้นกระบวนการต่อไปก็จะส่งไปเข้าประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งจากกรณีที่มีการร้องคัดค้านนะรวมพลคัดค้านร่างพรบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำบ้านนะครับ ใจความสำคัญคือถ้าหากอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีจะมีการเกษียณเนี่ยหรือพ้นจากการเป็นอสมนั้น ล่าสุดนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าเมื่อเห็นว่าไม่ควรกำหนดอายุเกษียณ เจ็ดสิบ ปีก็จะไม่กำหนด ก่อนหน้านี้ได้ทักท้วงไปแล้วสามารถปรับแก้ไขได้ตามขั้นตอนเมื่อแล้วเสร็จก็ส่งเข้าครม.พิจารณา นายสมศักดิ์ยังย้ำว่านะครับ การเกษียณของอสมนั้นหากอ่านรายละเอียดให้ดีจะเห็นว่าร่างพรบอสมไม่ได้กระทบกับอสมเดิมนะ เพียงแต่ว่าอสมใหม่อสมใหม่ที่จะเข้ามานะครับ จะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายนี้ว่าเห็นด้วยหรือไม่ ไม่ได้หมายความว่าจะปรับเปลี่ยนคนที่ทำอยู่ตอนนี้ ด้านนายแพทย์สามารถธีรศักดิ์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสปสกล่าวว่า keyword สำคัญ ของร่างพรบอสมจะใช้บังคับกับคนใหม่ โดยขณะนี้ได้มีการเปิดแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ของกรมสปส โดยจะเปิดรับถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ นอกจากนี้ยังมีเวทีประชาพิจารณ์ สี่ ภาค ในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่หาดใหญ่เชียงใหม่ขอนแก่น ส่วนภาคกลางจะมีการจัดขึ้นวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ รองอธิบดีกรมสปสยังย้ำว่าไม่ต้องกังวลว่าจะกระทบกับคนเก่า ร่างพรบฉบับใหม่นี้เนี่ยจะใช้สำหรับคนใหม่กรณีอายุ เจ็ดสิบ ปีเกษียณ ก็ยังได้รับสิทธิ์ตามที่เคยได้ยกเว้นค่าป่วยการ สองพัน บาทต่อเดือน แต่สิทธิ์อื่นนะครับซึ่งได้แต่เดิมเช่น ค่าห้องพิเศษสิทธิ์ส่วนลดค่ารักษาพยาบาลของครอบครัวก็ยังได้ สิทธิ์การตรวจสุขภาพยังได้รับเช่นเดิมเป็นต้นนะครับ นี่คือข่าวสารนะ ช่วงนี้อาจจะได้รับฟังเกี่ยวกับร่างพรบสบบ่อยสักหน่อยนะครับเพราะใกล้จะสิ้นสุดการแสดงความเห็นแล้วนะ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ยก็จะสิ้นสุดแล้วขั้นตอนต่อไปก็เสนอครม.นะครับตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่รับฟังความคิดเห็นยังไม่ได้ตราเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นยังมีกระบวนการอีกหลายขั้นตอนนะ พี่น้องสมต้องจับตาดูเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันกระทบกับสิทธิประโยชน์ ของพวกเราเหมือนกันแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่กระทบกับคนเก่าจะเริ่มใช้กับคนใหม่นะนี่คือประเด็นสำคัญของวันนี้นะครับขอบคุณนะที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ